ฮือฮาส่องโชคเรือตะเคียนโบราณเจอทีเดียวห้าลำ ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราได้ที่สมพร Channel YouTube ก่อนจะไปรับชมคลิปรบกวนเมตตากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดลูกกระดิ่งให้เราด้วยครับ วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวไปพิสูจน์ความจริงที่บ้านตลิ่งชัน หมู่ แปด ตำบลนาแขม อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีรักเจอเรือตะเคียนห้าลำ ขณะที่นางโสมหนึ่งในชาวบ้านที่ทราบข่าวและมาดูบอกว่ามีหลายคนฝากให้ตนเองช่วยส่องเลขเด็ดที่ตะเคียนเพื่อเผื่อให้โชค เลขที่เห็นคือ สามสองสามห้า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสวัสดีครับ